ก็ตามชื่อมันคือ AURASPEED มันไม่ใช่ออร่าสตบนะครับใจ ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องต้นต้นแบดเป็นไรครับ กลับมาแล้วครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้หายไปไหน เจ็บเลยไม่ได้รีวิวนะครับ กลัวรีวิวได้ไม่ดีนะครับ แต่ตอนนี้กลับมาแล้วกับเจ้าอะไร VICTOR AURASPEED 100X Ultra
เขาบอกว่าหยิบได้หนึ่งกระปุกก็หยิบได้หนึ่งกระปุก มา สตาร์ทอะไร
ต้องขอออกตัวก่อนว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคย ใช้นะครับตัว 100x ธรรมดาเลยนะครับผมแล้วก็ตัว 100x Panda ก็ตามนะครับผมไม่เคยใช้นะครับ เพราะฉะนั้น feel ที่ผมจะอธิบายเนี่ยก็จะไม่ได้มีการเทียบเจ้าตัว 100x เลยนะครับ feeling ล้วนๆนะจากการที่ผมใช้มาประมาณเกือบ1สัปดาห์แล้วนะว่าเป็นยังไงกันบ้างจากวันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่ผมอยู่กับมันนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับพูดถึงสเปคกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวสเปคที่ผมถืออยู่นะครับผมเป็นน้ำหนัก 4U นะครับ grip G5 ตัวนี้ขึ้น N ได้ 30 ปอนด์นะครับผมที่ผมขึ้นจะเป็น ตัว Victor VBS 66 Nano นะครับ 27 ปอนด์นะครับผมไม่มี P สตรง P สเต็ตอะไรทั้งนั้นนะครับผม ปกติเลยนะครับก้านของเขาจะมีความ ถ้าตามสเปคเนี่ยจะเขาบอกว่าเป็นกลางค่อนแข็งนะครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมให้ดู ชุบ โอเคก็จะอยู่ประมาณกลางค่อนแข็งนะครับแต่ จาก feel ที่ผมได้ตีนะผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นก้านกลางนะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันแข็งหรืออะไรด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะก้านมันเล็กด้วยเนาะมันเลยทำให้การ flex เนี่ยมันทำได้ค่อนข้าง ง่ายนะครับผมรู้สึกว่าก้านมีความ flex ช่วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับส่วนหัวเนี่ยก็ตามไม้เนาะเป็นไม้เบาเป็นไม้ speed ก็หัวไม่ได้หนักอะไรนะครับผมรู้สึกว่าตอน handling เนี่ยก็มีความที่หัวเบา อยู่นะครับแต่ไม่ได้เบาแต่ไม่ได้เบาแบบว่าโอ้เบาอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับ มาพูดถึง feeling ในการตีครั้งแรกเลยนะ feeling ครั้งแรกคือตีสบายมากนะครับผม feeling มันจะมีความโหวงๆนะครับด้วยความที่ไม้มันเบานะครับผมแต่มันเบาเบาแต่มันสบาย อ่ะมันนุ่มนะครับก้านเนี่ยมันไม่ได้แข็งนะครับมันเลยทำให้เวลาตีเนี่ยสบายนุ่มบวก free claw ด้วยนุ่มเข้าไปอีกนะฮะ แล้วก็ก้านเนี่ยดีดดีมากนะฮะเอาจริง ถามว่าสั่นไหมผมคิด คือปกติผมใช้ตัว TK Ultra นะครับเรื่องความสั่นผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ อาจจะมีสั่นบ้างครับแต่ ถ้าสมมติว่าตีเต็มผมก็ไม่รู้สึกว่ามันสั่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามีตีแบบประมาณช่วงนี้อาจจะมีสั่นบ้างนะครับตีแป๊กนี่ยิ่งสั่นเลยนะฮะ ก็ถ้าตีแม่นลูกนี่ผมคิดว่าเรื่องความสั่นไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับส่วนตัวผมไม่แม่นนะครับสั่นทุกดอกนะหยอก <laughs> ก็ลองครั้งแรกเนี่ย ผมชอบทุกลูกเลยลูกดาดลูกชนลูกอะไรเนี่ยผมรู้สึกตัวนี้ดีมากนะแต่ในส่วนของลูกตบหลังคอเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันยังไม่เข้ามือนะครับวันแรกผมก็เลยให้เวลากับมันหน่อยกระทั่งมา ใช้มาเรื่อยๆครับประมาณ 2-3 วัน4 วัน 5 วัน จนผมได้ข้อสรุปนะครับว่าไม้ตัวนี้มันจะเป็นไม้ยังไงนะครับเรามาเริ่มที่ลูกแรกเลยครับลูกดาดตัวนี้นะครับทำได้ค่อนข้างง่ายสบายมือหน้าเนี่ยหายห่วงนะครับถ้าเทียบกับ700 Pro เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ตีง่ายกว่ามากนะครับไม้นุ่มมือสบายเบา ไม่แข็งนะครับเลยถ้าใครได้ลองนะครับจะค่อนข้างชอบสำหรับลูกไวๆนะครับถ้าเจอเกมไวๆที่เรารู้สึกว่าเราต้องใช้จังหวะเข้าสู้ลูกดาดลูกชนลูกกระแทกเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้มันทำได้ค่อนข้างง่ายตีสบายการดีดดีแรงส่งโอเคนะครับ ก็สำหรับลูกดาดผมให้สักประมาณ เอาจริงให้10เลยก็ได้แต่เผื่อไว้ก่อนสัก 9.1 แล้วกันนะ มีจุดหนึ่งนะ ต่อมาครับผมลูกเซฟนะครับตัวนี้ลูกเซฟเนี่ยด้วยความที่ตอนนี้กวนผมนะครับไอ้ลูกที่ค่อนข้างตื้ออยู่แล้วนะครับบวกกับอากาศที่ช่วงนี้มันเย็นด้วยครับตีเท่าไหร่ก็เหงื่อไม่ออกนะพูดตามตรงมันก็ยิ่งใช้แรงเข้าไปใหญ่นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่ ถ้าเป็นอากาศปกติแล้วก็ ลูกเนี่ยไม่ตื้อเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตีได้ค่อนข้างที่จะ ไม่เปลืองแรงนะเอาจริง บัดข้อมือนิดนึงมันก็ไปแล้วถึงหลังได้ง่ายนะครับไม่ได้รู้สึกว่าเซฟยากเย็นอะไรนะครับในส่วนของลูกเซฟเนี่ยค่อนข้างจะทำได้อย่างสบายอยู่นะครับผมก็ให้สักประมาณ 7.5 เต็ม 10 นะครับประมาณนี้นะครับต่อมาครับเป็นลูกการ control นะครับการวางอะไรต่างๆเนี่ยถ้าพูดถึงหน้าเน็ตผมโอเคนะสำหรับเจ้าตัว 100X Ultra speed ลูกค่อนข้างดีนะครับผม การวางการหยอดหน้าเน็ตให้เลี่ยนเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับแต่เลี่ยนไม่เลี่ยนมันก็แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่น้ำหนักมือด้วยความชินอะไรต่างๆนะครับ แต่สำหรับผมหมายถึงว่าตัวนี้มันทำได้ค่อนข้างง่ายเนาะสำหรับลูกหน้าเน็ตส่วนลูกท้ายคอร์ดหลังคอร์ดนะครับไม่แย่นะครับผมก็ ทำได้ปกตินะครับก็ทำได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว้าวหรือว่าทำได้ง่ายเท่าพวกไม้หัวหนักๆอยู่แล้ว ก็ เข้าใจได้นะครับสำหรับตัว 100X Ultra ที่ทำลูก control มาได้ประมาณนี้ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะมัน ตีค่อนข้างสบายด้วยนะครับส่วนตัวผมก็ให้อยู่สักประมาณ เท่าลูกเซฟแล้วกันประมาณสัก 7.5 เต็ม 10 นะครับ ต่อมาครับผมลูกรับตัวเนี้ยโหผมชอบนะเอาจริงมันเป็นไม้ที่ตีสบายแล้วก็ก้านเนี่ยมันส่งดีนะครับดูดิก้านเล็กขนาด 5.8 นะฮะก็บวกในความที่ก้านมันไม่ได้ แข็งหรือว่าอ่อนจนเกินไปแล้วมันรู้สึกว่ามีความพอดีพอดีนะครับก็กลางๆแหละ การดีดไปรู้สึกว่ามันทำให้ถึงหลังได้ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ง่ายมากนะครับแต่ก็ทำได้โอเคนะครับผมไม้มันตีสบายแล้วก็ทดแทนกันได้นะฮะแต่ลูกรับชนรับวางเนี่ยอันนี้เลิศนะครับผมพูดตามตรงผมชอบมากสำหรับตัวเนี้ยเวลาเราจะยกไม้ปุ๊บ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 จังหวะต่อเนื่องที่เราต้องรับเนี่ยรู้สึกมันทำได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่เปลืองแรงเลยนะในการยกไม้ช็อตต่อเนื่องอะไรต่างๆนะตัวเนี้ยลูกรับชนรับวางทำได้ เยี่ยมนะครับก็ลูกรับผมให้สักประมาณ 8.5 ถึง 9 เลยนะเอาจริงตัวเนี้ยโอเคเลยสำหรับลูกรับ ต่อมาครับลูกตบของเจ้าตัว 100X Ultra นะครับ ต้องพูดตามตรงว่าวันแรกที่ผมได้มานะ ผมไม่ชินเลยสำหรับวงตบของมันผมโคตรหงุดหงิดเลยเอาจริงตบไปแล้วทำไม speed ลูกมันไม่ได้เลยแต่พอใช้ไปใช้มาหลายๆวันเข้า ก็เฮ้ย มัน ได้อยู่นะคือเราเข้าใจได้นะครับว่ามันคือไม้ speed ก็ตามชื่อมันคือ AURASPEED มันไม่ใช่ออร่าสตบนะครับมันไม่สามารถบุกเท่าไม้บุกได้อยู่ได้ง่ายขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับก็เข้าใจได้นะฮะถามว่าแรงไหมมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเอาจริงสำหรับไม้ speed เนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายครับแค่ต้องรู้วงมันแค่นั้นเอง speed ลูกเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี จิกไม่จิกมันอยู่ที่คนนะฮะ ก็ผมรู้สึกว่าตัวนี้ก็ยังทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวอ่ะ HS Plus นะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นไม้ speed ที่ตบดีมากนะ เจ้าตัว HS Plus เนี่ย ถ้าเทียบกับตัวนี้ผมรู้สึกว่าตัว HS Plus เนี่ยมันทำได้ค่อนข้างโอเคกว่า ง่ายกว่าเนาะ อาจจะดูย้อนแย้งเนาะด้วยความที่ตัวนี้มันก้านมันน่าจะ flex ช่วยได้ง่ายกว่า ตัวนั้นมันก้านแข็งกว่านะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะ ไม่รู้สิ อันนี้ผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัว WES 3.0 หรือเปล่าที่เขาใส่มาในตัว HS Plus นะทำให้ลูกจิก ตัวนั้นผมรู้สึกว่าผมตบ HS Plus อะแล้วจิกมากกว่า เค้นได้ง่ายกว่านะครับ ตบมันกว่าด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง การบุกเนี่ยตัวเนี้ย ผมให้สักประมาณ 8 นะฮะ ไม่ได้ตีเวอร์นะครับ แต่ก็มันตบได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เปลืองแรงเลย ไม้เบาตีสบายมากเอาจริงคือปกติผมจะเล่นไม้ที่มีค่อนข้างจะมีน้ำหนักหัวกว่านี้นะครับผมแล้วก็ก้านจะแข็งกว่านี้หน่อยก็ประมาณ HS Plus นะ พอมันเป็นตัวเนี้ยก็โอเคนะ ไม่ได้ตบแย่เลย speed ลูกเนี่ยในก่อนตอนตบนะมันค่อนข้างเร็ว แต่มันจะไม่ค่อยแรงนะครับผมก็บางทีเนี่ย ตบไปนะเรารู้สึกเลยว่า ตบไปโอ้โห speed ต้นนี้ฟู แต่พอหยุดปุ๊บป๊อปประมาณนี้เลยนะ เหมือนจานล่อนเลยประมาณนั้น ก็แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับผมพูดเลยว่าสำหรับไม้ speed มันคือ AURASPEED มันไม่ใช่ออร่าสตบผมเลยยอมรับได้ว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะโอเคสำหรับลูกตบไม่ได้แย่ แต่มันทดแทนในเรื่องอื่นนะครับในเกมไวๆนั่นเอง แต่ข้อเสียของเจ้าตัว 100 Ultra เลย อันนี้สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันมีความโหวงๆไปนิดด้วยความที่มันเบานะครับ ผมยังคิดเลยว่าแบบถ้าสมมุติลอง 3U อ่ะมันจะเป็นยังไงวะมันน่าจะ ตีแน่นขึ้นไหมนะฮะ อันนี้ก็ น่าลองเหมือนกันเนาะ ใครมีก็ สนับสนุนได้ครับมาส่งมาให้รีวิวได้นะครับผมอยากลองด้วยนะฮะ ถามว่า 4U เพียงพอไหมมันเพียงพอแล้วครับ อาจจะบวกด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันเป็นอากาศหนาวนะครับผมอากาศค่อนข้างเย็น แล้วก็บวกในความที่กวนผมเนี่ยตอนนี้เขาใช้ลูกที่ค่อนข้างจะตื้อมากนะครับผมลองเลือกกันดีๆนะครับผม มาครับมาสรุปกันเลยครับว่าไม้เนี้ย เป็นอย่างไรนะครับเหมาะกับใคร ใครที่กำลังมองหาไม้ตัวท็อปนะที่ค่อนข้างจะตีสบายนะครับ อยากได้เฟรมตัดอากาศนะไม่เป็นภาระแขนตีได้ต่อเนื่อง ตีช็อตต่างๆ ได้ต่อเนื่องครับ ยืนระยะได้หลายเกมเนี่ย ผมมองว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผมสีสันสวยงามด้วยนะฮะ หรือถ้าใครไม่ชอบสีชมพูก็เดี๋ยวสักพัก Victor เขาก็จะเอาตัวที่เป็น ที่ไม่ใช่ตัว World Tour Final ครับ เป็นตัวปกติมาก็ลองหาตามกันได้นะครับผม จริงๆก็มือใหม่ก็ตีได้นะจริงๆมือใหม่ที่ต้องการรู้สึกว่า เอ้ยเราอยากได้ไม้ท็อปสักไม้หนึ่งวะเราอยากรู้ว่า feeling เป็นยังไงนะครับผมแต่ยังอยากได้ไม้ที่ค่อนข้างจะตีสบายนะครับ ยังไม่ได้ ต้องการไม้ที่แบบโหต้องหนักต้องแข็งต้องบุกหนักเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับผมตีง่ายตีสบายไม่แข็งไม่ปวดไม่ล้านะครับผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับนุ่มมือด้วยนะฮะอย่างเดียวคือ ตีไม่แม่น ไม้สั่นนะครับแต่ไม่ได้สั่นจนถึงขั้น เหมือนระฆังที่มันสั่นตลอดนะพอสั่นปุ๊บมันก็หยุดสั่นได้นะครับผมก็ตีต่อเนื่องได้ปกตินะครับผมถ้าใครจะหวังเกมบุกที่รู้สึกว่าโหเราตีไม้สองไม้มันจะต้องตายแน่ๆเลยคิดว่าไม่เหมาะนะครับถ้าใครจะหวังผลที่รู้สึกว่าจะต้องเป็นมือหลังที่ต้องตบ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 ให้ตายในไม้เดียวผมคิดว่าจะไม่เหมาะครับ สำหรับเจ้าตัว 100X Ultra แต่ถ้าใครนะครับที่เล่นเกมไวๆนะครับต้องการไม้ที่ค่อนข้างจะตีสบายนะครับผมเบาไม่เป็นภาระยืนระยะได้หลายเกมนะครับผมคิดว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผม ลูกดาดลูกชนลูกวางหน้าเน็ตลูกวางท้ายคอร์ดอะไรก็แล้วแต่มันก็อยู่ที่ความชำนาญแต่ละคนนะครับผู้หญิงก็ตีได้ครับตีสบายด้วยเนาะผมลองให้แฟนผมตีแฟนผมว่าค่อนข้างชอบนะครับผม สรุปก็คือ ไม้ตีง่ายเบาสบาย นะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เกมดาดเกมรับ โอเคแต่เกมรุกอาจจะต้องเติมพลังนะครับแต่ไม่แย่นะฮะท้ายนี้ครับ ไม้ที่ดีคือไม้เพื่อนขอบคุณครับ ตีแบตให้สนุกครับผม Merry Christmas and a Happy New Year
เปล่าใช่ ต้นสไตล์ขายไหน
แบบ
เลยเป็นไม้ไผ่ดีกว่า
ใช่มีคนบอกแม่หนูก็เลยเปลี่ยนชื่อหนูเป็นแบมบู
อ๋อเราไม่ได้เปลี่ยนเอง
ใช่แม่หนูเปลี่ยน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
ที่ไหนที่หนูนะเนี่ยได้ตีคอร์ดเหรอเนี่ย
ไปดิ
ไปน้องก่อนละกัน
คืออย่างที่เห็นไหมที่นี่จะเป็นรุ่นอายุแบบเป็นค่อนข้างจะเป็นวัยทีนหน่อยอะไรเงี้ย เนี่ยดูหน้าแต่ละคนจะเป็นเด็ก คืออาจจะไม่ทุกคนหรอกว่าแต่ถ้า คือที่นี่มันจะเป็นเรียกอะไรมันจะเป็น อ่ะ จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมา
พี่หมีคะ